สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมีเทคนิคนะครับในการทำ Line Chatbot นะครับ จะเรียกว่าเป็นการแก้ปัญหาก็ได้นะครับ เดี๋ยวมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 3 เรื่องนะครับเรื่องแรกนะครับก็คือนะครับ การที่จะให้แสดงผลนะครับ เวลาที่เราแชทกับ bot แล้วก็ให้มันแสดงขนาดนะครับ ขนาดการแสดงผลให้มันเต็มพื้นที่ไปเลยแบบนี้นะครับ เราจะมีวิธีการใช้คำสั่งยังไงนะครับ เรื่องที่2นะครับก็คือการแก้ปัญหาการแสดงวันที่นะครับ กรณีที่เรามีข้อมูลใน Google Sheet นะครับ เราป้อนข้อมูลไปแบบนี้นะครับ ก็คือวันเดือนปีนะครับ แต่พอปรากฏอยู่ใน Line แล้วนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ซึ่งนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการให้แสดงผลเหมือนกันกับใน Google Sheet นะครับ แบบนี้เราจะทำยังไงนะครับ ปัญหาที่3นะครับที่เราจะเจอใน Line ก็คือนะครับ เวลาเราทำคำนวณในชีตแล้วนะครับ อย่างเช่นเราต้องการเลขทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ แต่เวลามันแสดงผลใน Line แล้วเนี่ยครับ มันจะแสดงเต็มที่เลยนะครับ ไม่รู้กี่ตำแหน่งเนี่ยครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือแค่นี้นะครับ2ตำแหน่งนะครับ โอเคนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาแก้โจทย์ปัญหากันทั้ง 3 อย่างนี้นะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ทำการนะครับ เปิด Google Sheet เราขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลทดสอบนะครับเดี๋ยวจะแก้ให้เป็นเหมือนเดิมก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ครูผู้สอนนะครับ จริงๆแล้วนะฮะก็เป็นการสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ ตรงนี้ถ้าจะทำจริงๆ ก็ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ ก็คือข้อมูลไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราเรียกว่ามีข้อมูลเดียวนะครับ เราก็ไม่ต้องมาทำคอลัมน์แบบนี้นะครับ ให้เปลืองคอลัมน์เฉยๆนะครับ ก็คือเราไป fix เลยนะครับ เรามา fix ใน Google Apps Script ของเรา ที่เดียวก็จบนะฮะวิธีการแสดงตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้ผมจะขอเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้นะครับ จะเปลี่ยนจากคำว่าครูผู้สอนเป็นการแสดง เกรดเฉลี่ยก็แล้วกันนะครับ สมมติว่ามีการทำเกรดเฉลี่ย อันนี้เพื่อจะให้โชว์ในเรื่องของจำนวนเลขทศนิยมนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะลบทิ้งนะครับ ข้อมูลเดิมก็จะลบทิ้งนะครับ เกรดเฉลี่ย ก็จะใช้ข้อมูลประมาณนี้นะครับ เกรดเฉลี่ย แล้วก็เกี่ยวกับวันที่นะครับ การแสดงผลวันที่นะครับ ก็จะพิมพ์ วันที่ขึ้นมานะครับ ให้มีการโชว์วันที่ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ เป็นข้อมูลตัวอย่างนะครับ เป็นการสมมุติข้อมูลตัวอย่างนะครับ ตรงนี้ก็เติมสีสักหน่อย โอเคนะฮะ ทีนี้ผมจะให้เป็นข้อมูลนะฮะ สมมติว่าวันที่ผมกำลังอัดคลิปนี้ก็คือวันที่ 17 นะครับ 17 แล้วก็เดือนกุมภาก็คือ 02 นะครับ แล้วก็ 2563 นะครับเวลาเราพิมพ์เสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ จากนั้นนะครับ สมมติว่า เหมือนกันทุกวันก็จะ Copy มาเลย อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้โอเคนะครับจะได้เห็นภาพแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราเตรียมนะครับข้อมูลในฝั่งของ Google Sheet เสร็จนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ทำโทษทีนะฮะ ตรงนี้สมมุติว่าผมจะเอาคะแนนเก็บ รวมกันแล้วก็ ทำเป็นเลขนะที่มีทศนิยมกันแล้วกันนะครับ ก็จะพิมพ์เท่ากับขึ้นมานะครับ แล้วก็ sum นะครับ sum วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็จะเอาข้อมูลนี้นะครับ3ช่องนี้ รวมกันนะครับ รวมกันเสร็จได้เท่าไหร่ผมจะหารด้วย 33ก็แล้วกันเป็นตัวเลขสมมุติทดสอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ผมจะให้นะครับเป็น มีทศนิยม2ตำแหน่งโอเคนะครับแล้วก็คัดลอกสูตร โอเคนะครับก็จะโชว์ตัวเลขพวกนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับเราทำแบบนี้เสร็จนะครับเวลาไปแสดงผลนะครับเราจะไปแก้ปัญหาอย่างไรนะครับถ้าเราไม่เขียนสคริปต์เพิ่มนะครับมันก็จะ เป็นแบบนี้นะครับในส่วนของวันที่นะครับแล้วก็มันจะเป็นแบบนี้ในส่วนของทศนิยมนะครับโอเคนะครับ มาดูวิธีการแก้ปัญหากันนะครับ อันดับแรกก็เปิดนะครับแอปสคริปต์ของเราขึ้นมานะครับในส่วนของสคริปต์ จะเริ่มจาก ตัวแรกก่อนนะฮะตัวแรกคืออะไรนะครับปัญหาแรกตัวนี้ก็คือ อยากแสดงผลให้เต็มจอนะครับอยากแสดงผลในส่วนนี้ให้เต็มจอทำยังไงนะครับ จุดที่เราจะเขียนสคริปต์เพิ่มนะครับก็คือตรงนี้นะครับ เลื่อนมาตรงนะครับเนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึงนะครับคำสั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยต่อจากบรรทัดนี้นะครับ ก่อน body นะก่อน body เอา cursor มาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ enter นะครับ โอเคนะครับ กด enter ลงมานะครับ จากนั้นพิมพ์นะครับ double quote ขึ้นมานะครับแล้วพิมพ์คำว่า size นะครับ S I Z E แล้วก็ double quote อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็น size นะครับ แล้วก็ตามด้วย colon size colon นะครับ แล้วก็เครื่องหมายคำพูด double quote ขึ้นมานะครับแล้วพิมพ์คำว่า giga นะครับ G I G A แล้วก็ double quote นะครับ แล้วก็ใส่คอมมานะครับ เพราะว่ามันหมดบรรทัดมันก็จะไปขึ้นที่ body นะครับเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับโค้ดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยที่เราพิมพ์เพิ่มเข้าไปนะฮะ โอเคนะครับนี่คือ บรรทัดที่เราพิมพ์เพิ่มเข้าไปนะครับต่อจากใช้ bubble แล้วก็ก่อน body นะครับ คำสั่งนี้จะทำให้นะครับเวลาแสดงผลจะเต็มพื้นที่นะครับโอเคนะครับ จุดที่ 1 เรียบร้อยนะครับ ในการแก้ปัญหานะครับ มาดูจุดที่2นะครับมาพูดเรื่อง เลขทศนิยมกันก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ เนื่องจากว่านะครับผมมากำหนดนะครับคอลัมน์ตรงนี้คือนะครับไล่มาเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะฮะผมให้คอลัมน์ที่ 7 จะแสดงตัวเลขตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นในสคริปต์นะครับเราจะต้องมาดู ว่าคอลัมน์ไหนที่ 7 นะครับก็คือตรงนี้คือสูตรเดิมของผมตัวนี้ก็คือ teacher นะครับเป็นครูผู้สอน เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็จะแก้เป็นเกรดเฉลี่ยนะครับจะให้โชว์ เกรดเฉลี่ยนะครับ เป็นเกรดเฉลี่ย แล้วก็เท่ากับ sheet get range นะครับ i7 อันนี้เอาไว้ทุกอย่างหมดเลยนะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับผมจะเปลี่ยนจากคำว่า teacher นะครับเป็น data 5 ก็แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของ data 5 เดิมก็คือเป็นชื่อครูนะครับ ซึ่งนะครับได้ทำการนะครับมาโชว์ข้อมูลตรงนี้นะครับ ครูผู้สอนเป็น teacher นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะแก้จากคำว่าครูผู้สอนนะครับ เป็น ให้แสดงคำว่าเกรดเฉลี่ยแทนนะครับ เกรดเฉลี่ยแล้วก็นะฮะ ชื่อ ตัวแปรตรงนี้ก็จะต้องเป็นเท่าไหร่ฮะ data 5 โอเคนะครับ เกรดเฉลี่ย data 5 เอามาโชว์ตรงนี้นะครับข้างล่างนะครับ ตรงนี้ data 4 ตรงนี้ data 5 ถ้าเราเลื่อนขึ้นมาดูนะครับ ตรงนี้ก็คือ data 5 เกรดเฉลี่ยนั่นเองนะครับ นี่คือนะครับจุดที่เราจะเอามาโชว์เกรดเฉลี่ยนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เราจะต้องเพิ่มเติมใน ตัวแปรนี้นะครับ ในบรรทัดนี้ก็คือนะครับ ก่อน semicolon ก่อนจบบรรทัดนะครับ คลิกตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วให้พิมพ์ to นะครับ to ขึ้นมานะครับ to แล้วก็ fix นะครับตัว f ใหญ่นะครับ f i x e d นะครับ f i x e d แล้วก็วงเล็บเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่เลข 2 ลงไป 2 คือจำนวนทศนิยมนะครับ แล้วก็วงเล็บปิดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ นี่คือคำสั่งนะครับ คำสั่งที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือ to fix วงเล็บเปิดปิด 2 นะครับ คำสั่งนี้ก็นะครับจะทำให้นะครับเวลามันแสดงผลนะครับ เวลาแสดงผล เกรดเฉลี่ยจะเหลือแค่ 2 หลักนะครับ นี่คือคำสั่งที่เพิ่มลืมจุดนะครับ โทษทีนะครับ ลืมพิมพ์ dot หรือจุดนะครับ เดี๋ยวบอกไม่หมด โอเคนะครับให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ยสูตรที่ถูกต้องนะครับ dot get value วงเล็บเปิดปิดแล้วให้ dot to fix ในวงเล็บ2นะครับ2ก็คือ จำนวนทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็semicolon ปิดแบบนี้โอเคนะครับ นี่คือการแก้ปัญหาจุดที่ 2 เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้นะครับจุดที่ 3 นะครับ นั่นก็คือเราต้องการแสดงวันที่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับในส่วนของสคริปต์เรายังไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะเพิ่มนะครับ Data เข้ามาอีกนะครับ ก็คือ ก๊อปตัวนี้ก็ได้นะครับอขอก๊อปตัวเกรดนี่แหละมาก่อน Ctrl C นะฮะ Ctrl V ก็คือเพิ่มตัวแปรขึ้นมาอีก 1 ตัวนะครับ จะเป็นตัวที่ 5 นะครับ เป็น Data 5 เอ้ย Data 6 โทษทีนะครับ เป็น Data 6 ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับนำมาจากคอลัมน์ที่ 8 นะฮะ โอเคนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเคนะครับ คอลัมน์ที่ 8 นะครับ ก็คือวันที่นะครับที่เราจะเอามาโชว์นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับ กำหนดตัวนี้เป็นคอลัมน์ที่ 8 แล้วนะฮะทำไงต่อ โอเคนะครับ อันนี้ก็พิมพ์คำว่าวันที่กันแล้วกันนะครับ พิมพ์คำว่าวันที่โอเคนะครับ ทีนี้ เมื่อพิมพ์บรรทัดนี้เสร็จนะครับenter ลงมานะครับ ให้นะครับพิมพ์ตัวแปรขึ้นมาอีก 1 ตัวนะครับ เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ var ตัวนี้จะพาพิมพ์เลยนะครับ var show date นะฮะ show วันที่ครับ จริงๆ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ show date นะครับ show วันที่ จากนั้นนะครับมีค่าเท่ากับนะครับ พิมพ์นะฮะ utility นะครับ utility es นะครับ มี es แล้วก็ dot นะครับ utility dot format นะครับ format นะครับ format แล้วก็ date นะครับ d ใหญ่นะครับ date นะครับ format date นะฮะ จากนั้นวงเล็บเปิดนะครับ พิมพ์คำว่า new ลงไป new วรรคนะฮะ แล้วก็ date ครับ date นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ จากนั้นนะครับ copy ตัวแปร data 6 มาครับ Ctrl C Ctrl V ลงไปนะครับ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ ตามด้วยคอมมาครับ ตามด้วยคอมมาจากนั้นนะครับพิมพ์เครื่องหมาย double quote ขึ้นมานะครับ แล้วพิมพ์ G M T นะครับ ตัวใหญ่หมดเลยนะครับ บวก 7 นะครับ เป็น location ของประเทศไทยนะครับ ก็คือ GMT บวก 7 นะครับ ตามด้วยเครื่องหมายคอมมานะฮะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายไม่ใช่โทษที ตามด้วยเครื่องหมาย double quote นะครับ แล้วค่อยใส่คอมมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับพิมพ์เครื่องหมาย double quote ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะพิมพ์รูปแบบที่เราต้องการให้แสดงผลนะครับ ก็คือ dd ก็คือวันที่นะครับ date slash นะครับ mm นะครับ ก็คือเดือนนะครับ ก็คือ month นะฮะ slash นะครับ ปีพศก็คือ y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  4 ตัวนะครับ แล้วก็ double quote นะครับ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับพิมพ์ตรงนี้ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับถ้าพิมพ์เสร็จนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ โค้ดเป็นยังไงนะครับเนี่ย show date นะครับ show date มีค่าเท่ากับ utility นะครับ dot format date นะครับ แล้วก็ new date นะครับ แล้วก็เอา data 6 นะครับ ตรงนี้มาใส่ในวงเล็บนะครับ จากนั้นระบุ location ก็คือไทยนะครับ แล้วก็รูปแบบที่เราต้องการให้แสดงผลลืมตรงนี้นะครับ ก็คือ semicolon จบบรรทัดด้วยนะครับใส่ semicolon ลงไปนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำโชว์วันที่เสร็จแล้วนะครับ ค่าที่เราจะเอาไปแสดงผลนะครับ จะไม่ใช่ Data 6 นะครับ ก็คือเอาค่าตัวแปรที่ว่า show date ไปโชว์แทนนะครับ มันถึงจะโชว์วันที่ที่ถูกต้องขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราพิมพ์โค้ดตัวนี้เสร็จนะครับ ทีนี้เราก็จะมาจัดการการแสดงผลนะครับเราก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับ เราได้แสดงผลถึงเกรดเฉลี่ยนะครับ ทีนี้เราจะโชว์วันที่ต่อทำไงนะครับ ก็ Copy เลยนะครับCopy ปีกาตัวนี้นะครับ มาถึงปีกานี้ คลิกขวานะครับ คัดลอกนะครับ จากนั้นนะครับ ก่อนที่จะวางนะครับมันจบชุดคำสั่งหนึ่งนะครับ เราจะต้องใส่เครื่องหมายคอมมาเข้าไปก่อนนะครับ เนี่ยพิมพ์คอมมาเข้าไปแบบนี้ก่อน แล้วค่อย enter นะครับ แล้ว Ctrl V นะครับ วางชุดบล็อกนะครับ ปีกาเปิดปีกาปิดตัวนี้ลงไปนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาโชว์วันที่นะตัวนี้เราก็แก้ไขข้อความนะครับ จากคำว่าเกรดเฉลี่ยนะครับ เป็นคำว่าวันที่แทนนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าวันที่อย่างเงี้ยนะครับ วันที่เสร็จแล้วนะครับตัวแปรที่จะมาโชว์ตรงนี้ก็คือนะครับถ้ากลัวพิมพ์ผิดก็ก๊อปมาเลยนะครับ show date Ctrl C นะครับ Ctrl C เสร็จแล้วตัวนี้ก็นะครับเปลี่ยนจาก Data 5 ที่เราก๊อปมาเป็น show date แทนนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะแสดงชื่อครูผู้สอนนะครับ ยังต้องการแสดงชื่อครูผู้สอนอีก ก็นะครับ Copy มาเหมือนเดิมครับ Copy มา Ctrl C นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมาลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ enter Ctrl V นะครับก็จะเป็นชุดคำสั่งอีกชุดหนึ่งนะครับส่วนบล็อกสุดท้ายตรงนี้นะครับไม่ต้องคอมมาอีกนะครับ ทีนี้ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นครูผู้สอนนะครับ ครู ผู้สอน แล้วก็ใส่ชื่อเราลงไปนะครับ ทีนี้ครูผู้สอนตรงนี้ก็นะครับ ลบออกนะฮะแล้วก็ใส่ชื่อเราไปเลยตรงนี้นะครับต่อจากโคลอนก็เป็น นายอภิวัฒน์ อย่างนี้นะครับ วง กันหาโอเคนะครับ เมื่อเรานะครับจัดการสคริปต์นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับมีเกรดเฉลี่ยนะครับมีโชว์วันที่แล้วก็มีชื่อครูผู้สอนเรียบร้อยก็กดเซฟได้เลยครับ พอเซฟเสร็จทีนี้เราก็จะนะครับ เผยแพร่นะครับทุกครั้งที่บันทึกเสร็จนะครับหรือว่าแก้ไขสคริปต์นะครับให้ทำการเผยแพร่ทุกครั้งนะครับเผยแพร่นะครับ ใช้งานเป็นแอปพลิเคชันเว็บนะครับแล้วก็นะครับมาคลิกสร้างนะครับ สร้างนะครับเราเห็นว่าตัวนี้ตัวเลขของผมเยอะมากนะครับเพราะว่าผมก็ทำไปเรื่อยทดสอบไปเรื่อยนะครับตัวเลข 60-70 แล้วนะครับก็กดสร้างนะครับกดสร้างทุกครั้งกดปุ่มอัปเดตครับ เรียบร้อยนะครับเมื่ออัปเดตเรียบร้อยแล้วก็ปิดเลยครับ จากนั้นเราก็มาทดสอบโค้ดของเราครับ ดูซินะครับเอาสมชาย มาสมชายเรียนดีนะครับ Ctrl V ลงไปกด Enter ครับ ข้อมูลสมชายนะครับพอโชว์มานะครับเห็นไหมฮะ ถ้านะครับเราแก้ไขโค้ดเสร็จตรงนี้ก็จะเต็มจอนะฮะตรงนี้ก็จะเต็มจอเรียบร้อยนะครับตรงนี้ แล้วก็นะครับเกรดเฉลี่ยนะครับเห็นไหมฮะ2หลักนะครับโชว์2หลักแล้วก็วันที่นะครับ วันที่ก็โชว์มาเรียบร้อยครูผู้สอนก็มีเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับรออีกสักคนครับรอนักเรียนสักคนนะครับ เอา อภิวัฒน์ใจดีเอาอภิวัฒน์ใจดีดูสิ Ctrl V กด Enter นะครับ เป็นไงอภิวัฒน์ใจดี มาแล้วนะครับข้อมูลอภิวัฒน์ใจดีเห็นไหมครับ เกรดเฉลี่ยนะครับแสดง2หลักนะครับวันที่เห็นไหมครับแล้วก็นะครับเต็มจอนะครับ โอเคนะครับนะฮะนี่คือนะครับการใช้คำสั่งเพิ่มเติมนะครับหรือว่าทำให้นะครับ bot ของเรานั้นนะครับ มีความถูกต้องยิ่งขึ้นนะครับโดยนะครับเกรดเฉลี่ยก็2หลักวันที่ก็โชว์วันที่แล้วก็นะครับหน้าจอก็ใหญ่นะฮะ ยังไงก็ไปลองนะครับแก้ไขสคริปต์หรือว่าพัฒนา bot ของเรานะครับเดี๋ยวมี เทคนิคอะไรดีๆเพิ่มนะครับค่อยชมคลิปถัดไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ